สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่สุทธิชัยอ่านหนังสือดีๆให้ฟังนะครับ วันนี้ผมจะเล่าเรื่องจากหนังสือ เป็นซีรีส์6ตอนเลยครับ สงครามจีนกับญี่ปุ่น ในอดีตที่มันมีผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับญี่ปุ่นวันนี้ ที่กลายเป็นเรื่องเผชิญหน้ากัน และก็ยังไม่คลี่คลายทำไมจีนกับญี่ปุ่นจึงมีเรื่องคาใจความเครียดแค้นความโกรธแค้นยาวนาน ต้องดูประวัติศาสตร์ สงครามชี้ชะตาเอเชียจีนปะทะญี่ปุ่น หรือญี่ปุ่นลุยจีน 1937-1945 มีหนังสือหลายเล่มที่เขียนถึงเรื่องนี้ และมันสำคัญสำหรับเราที่ติดตามข่าวสาร ว่าเอ๊ะทำไมจีนกับญี่ปุ่นซึ่งเป็นสองยักษ์ใหญ่ในเอเชียเนี่ยจึงมีเรื่องที่ระหองระแหงกันได้หนักขนาดนี้ ประวัติศาสตร์จะบอกเราว่าปัจจุบันเป็นอย่างไร แล้วก็จะชี้อนาคตด้วยครับ วันนี้เป็นตอน2ซึ่งจะต่อจากเมื่อวาน ซึ่งผมคิดว่าเรื่องต่อเนื่องเนี่ยจะทำให้เราติดตามเรื่องนี้อย่างเท่าทันและอย่างเข้าใจครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่สุทธิชัยไลฟ์อ่านหนังสือดีๆให้ฟัง วันนี้ต่อจากเมื่อวานเป็นซีรีส์ตอน2ว่าด้วยประวัติศาสตร์สงครามจีนกับญี่ปุ่น เพื่ออธิบายว่าทำไมทุกวันนี้จีนกับญี่ปุ่นจึงมีเรื่องบาดหมางกันได้อย่างต่อเนื่องและลึกซึ้งและยังเป็นประเด็นปัญหาอยู่ มันย้อนกลับไปประวัติศาสตร์ วันนี้ในตอน2เนี่ยเราจะกลับไปเล่าแบบที่ผมเล่าเป็นตอนๆเหมือนกับนั่งคุยกันนะครับ แต่ว่าเข้มข้นครับเหมือนดูหนังสงครามกันเลยทีเดียวเพราะมันเป็นสงครามจริง ตอนสองนี่คือเรื่องสงครามจีนญี่ปุ่น และคำอธิบายเกี่ยวกับความขัดแย้งเรื่องไต้หวันในวันนี้ ใครเพิ่งมาฟังตอนแรกแนะนำย้อนไปฟัง episode 1เมื่อวานนี้นะครับจะได้รู้พื้นหลังสำคัญว่าทำไมจีนกับญี่ปุ่นจึงเกลียดกันอย่างลึกซึ้งในประวัติศาสตร์กว่า100 ปี วันนี้เราไปจุดที่ประวัติศาสตร์เปลี่ยนทิศ จุดที่ทำให้สงครามลุกลาม เปิดฉากความโหดร้ายที่สุดครั้งหนึ่งของมนุษยชาติ เหตุการณ์นั้นเริ่มต้นขึ้นที่สะพานมาโคโปโล ในคืนมืดๆคืนหนึ่งของเดือนกรกฎาคมปี 1937 ระเบิดเวลาที่ตั้งไว้ล่วงหน้าก็ว่าได้ ย้อนหลังไปนิดหนึ่งก่อนที่กระสุนจะลั่น หลังจากที่ญี่ปุ่นบุกแมนจูเรีย ในปี 1931 ตั้งรัฐบาลหุ่นเชิดแมนจูกัว แล้วจีน ก็ค่อยๆทวงเวลาเรื่อยๆเพราะกำลังสู้ศึกภายในกับคอมมิวนิสต์อยู่ แต่พอเข้าสู่ปี 1937 สถานการณ์เหมือนน้ำกำลังเต็มแก้ว ใกล้จะล้นนะครับน้ำเตรียมล้นแก้วแล้ว กองทัพญี่ปุ่น ทำตัวเหมือนแขกไม่ได้รับเชิญเดินเข้ามาในบ้านคนอื่นแล้วบอกว่าฉันจะอยู่ตรงนี้นะห้ามแตะของฉัน ขณะที่รัฐบาลจีนเองก็เริ่มถูก สังคมกดดันให้ลุกขึ้นสู้ไม่งั้นประเทศคงถูกเฉือนออกไปเรื่อยๆบรรยากาศตอนนั้นจะว่าไปก็เหมือนมีฟืนแห้งกองเต็มพื้น เหลือแต่ว่าใครจะเป็นคนจุดไฟเท่านั้นแหละครับ แล้วไฟกองนั้นก็ลุกขึ้นที่สะพานแห่งหนึ่งนอกปักกิ่งที่ชื่อมาโคโปโล ต้องเรียกว่าเป็นคืนแห่งเสียงปืนครับเหตุการณ์ที่สะพานแห่งนี้ 7 กรกฎาคม 1937 ทหารญี่ปุ่น ออกฝึกซ้อมยิงในความมืดแถวสะพานมาโคโปโล ทันใดนั้นมีเสียงปืนลึกลับดังขึ้น เปรี้ยง ญี่ปุ่นกล่าวหาว่าเป็นฝ่ายจีนยิงก่อน จีนบอกว่าไม่ใช่เราไม่ได้ยิง จนวันนี้นักประวัติศาสตร์ยังเถียงกันอยู่ครับ ว่าใครยิงก่อน หรือยิงหรือไม่แต่ที่แน่ๆคือมันเป็นข้ออ้างสุดคลาสสิกของจักรวรรดิญี่ปุ่นที่ต้องการให้เรื่องราวบานปลายสถานการณ์ให้เป็นสงครามเต็มรูปแบบ ทหารญี่ปุ่นจึงยื่นคำขาดให้จีนเปิดเมือง เปิดเมือง จีนบอกไม่ ญี่ปุ่นก็ยิงเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงยิงจริงนะครับและยิงหนักด้วยตุ้มตุ้มตุ้มกันเลยครับ ยิงจริงยิงหนักยิงแบบไม่เปิดช่องให้ต่อรองอีก และในพริบตานั้นเองสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่สอง ก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ เมื่อสงครามไม่ใช่แค่ระหว่างกองทัพแต่ว่าหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องประชาชนกับประชาชนแหละ อยากจะให้ลองหลับตาจินตนาการ ในเวลาไม่กี่วันเมืองใหญ่ใกล้ปักกิ่งถูกยึด กองทัพจีนแตกกระจาย ทหารหนุ่มหลายแสนนาย ถูก ตีกระจายไปคนละทิศคนละทาง ภาพพลเมืองจีนหนีตายเป็นสายยาวเหมือนแม่น้ำที่ไหลไม่หยุด นี่เป็นครั้งแรกที่คนจีนจำนวนมหาศาลรู้สึกว่าญี่ปุ่นไม่ได้แค่มาต่อรองดินแดนนะ แต่มาเพื่อจะยึดประเทศ ฉะนั้นความรู้สึกกลัวโกรธตื่นรู้ของคนทั้งชาติ ก็เริ่มในปีนี้แหละ 1937 เรียกว่าเป็นรากลึกของความรู้สึกต่อญี่ปุ่นที่หลายครอบครัว ยังส่งต่อมาให้ลูกหลานวันนี้ และนี่คือจุด ที่ความเป็นสงครามประชาชนเริ่มชัดขึ้น เพราะว่าทุกเมืองทุกหมู่บ้านทุกครอบครัวโดนผลกระทบหมด สงครามนี้ไม่ได้เกิดที่ชายแดนครับแต่มันเดินเข้ามาถึงในห้องนั่งเล่นของคนจีนทุกบ้านเลย แล้วมันก็มาถึงการล่มสลายของนครนานกิงหรือหนานจิง แผลลึกที่สุดของสงคราม หลังจากยึดเซี่ยงไฮ้ญี่ปุ่นเคลื่อนกำลังครับเคลื่อนไปที่เมืองหลวงของจีนในตอนนั้นคือนานกิง ซึ่งก็นำไปสู่เหตุการณ์ที่โลกไม่อาจจะลืมได้ เหตุการณ์ที่ทำให้คนจีนจำนวนมากให้อภัยญี่ปุ่นไม่ได้เป็นอันขาดจนถึงวันนี้ นั่นคือเหตุการณ์สังหารหมู่นานกิง หรือนานจิงหนานจิง Massacre หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้แต่ไม่รู้รายละเอียด วันนี้ผมจะเล่าแต่ไม่ลงลึกเกินไปนะครับ เพราะมันโหดร้ายเกินไป ระหว่างเดือนธันวา 1937 ถึงมกรา 1938 เดือนเศษๆ 2 เดือน มีการสังหารผู้บริสุทธิ์จำนวนมหาศาล ทั้งพลเรือนและเชลยศึก ผู้หญิงถูกข่มขืนเป็นหมื่นหมื่นคน บ้านเมืองถูกเผา ร่างผู้เสียชีวิต กองสูง พเนินเทินเป็นภูเขา มันเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่โหดที่สุดในประวัติศาสตร์สงครามโลก ต่างประเทศที่อยู่ในเมือง ตอนนั้นมีนักการทูต มีมิชชันนารีเขียนบันทึกไว้ทุกอย่าง และนี่คือรอยแผลทางอารมณ์ที่ไม่เคยหายไปจากความรู้สึกของคนจีน แม้ถึงวันนี้ รอยแผลนี้คือหนึ่งในกุญแจสำคัญครับที่ทำให้จีนไม่ไว้ใจญี่ปุ่นเลยในทุกเรื่อง โดยเฉพาะ เรื่องไต้หวัน คำถามถ้าเราย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์มันก็ต้องมีคำถามระหว่างที่เราอ่านหรือเราฟัง เหมือนกับว่าท่านกำลังฟังผมอยู่แล้วก็ต้องถามทำไมจีนไม่ยอมแพ้ คำตอบที่สะเทือนใจที่สุดของสงครามนี้เลยถ้ายอมแพ้อาจจะไม่ถูกสังหารมากขนาดนี้ไหม อาจจะไม่มีเหตุการณ์โหดร้ายอย่างนี้ไหม คำตอบที่บอกสะเทือนใจที่สุดของสงครามนี้คือ หลังจากเสียเมืองหลวง เสียเมืองสำคัญและเสียชีวิตแบบนับไม่ถ้วน เราก็คงคิดว่าจีนจะหมดหวังใช่ไหมครับ คำตอบคือไม่เลยครับ ไม่เลยจีนไม่ยอมแพ้เพราะนี่คือสงครามเพื่อการดำรงอยู่ของชาติ ศักดิ์ศรีเกียรติยศ และความเป็นชาติ ฝ่ายค้านกับรัฐบาล หยุดทะเลาะกันเลยครับตอนนั้น คอมมิวนิสต์กับก๊กมินตั๋ง เหมาเจ๋อตุงกับเชียงไคเชกจับมือกัน แต่จับมือกันแบบ ไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่ เพื่อสู้ศัตรูร่วม ผู้นำจีนในเวลานั้นสั่งย้ายเมืองหลวงไปฉงชิ่ง ฉงชิ่งนะครับที่ทุกวันนี้ คนไทยไปเที่ยวก็คงรู้จักชื่อฉงชิ่ง ตอนนั้นเนี่ยผู้นำจีนสั่งย้ายเลยจากนานจิงซึ่งถูกญี่ปุ่นยึดแล้วย้ายมาฉงชิ่ง ประกาศว่าเราจะสู้จนลมหายใจสุดท้าย และนี่คือจุดเริ่มต้นของยุคที่เรียกว่า War of Resistance สงครามต่อต้านญี่ปุ่น ที่เรียกว่าสงครามต่อต้านญี่ปุ่น ซึ่งเป็นคำที่ยังถูกใช้ในหนังสือเรียนจีน ทุกวันนี้ครับ เพราะว่ามันสร้างภาพจำว่าประเทศจีนรอดมาได้ด้วยเลือดเนื้อของชาวจีนเอง ไม่ใช่เพราะใครมาช่วย ภาพจำนี้สำคัญมากนะครับ สำคัญถึงขั้นอธิบายได้ว่าทำไมจีนสมัยนี้ จึงระแวงใครก็ตามที่มาบอกว่าให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ รวมถึงประเด็นไต้หวันด้วย ฉะนั้นประวัติศาสตร์เนี่ยมันสำคัญตรงที่ว่าเราจะเข้าใจปัจจุบันได้ เราไปดูประวัติศาสตร์ความรู้สึกนึกคิดที่มันสืบเนื่องต่อกันมารุ่นต่อรุ่นนั้นมันลึก และมัน เป็นบาดแผลที่ ไม่หาย และถ้ามันมีอะไรกระตุ้นขึ้นมานิดเดียว มันไปเลย มันลามบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่เลย จุดเชื่อมที่มองข้ามไม่ได้ในเหตุการณ์ 1937 ที่สะท้อนถึงปัญหาไต้หวันปีนี้ 2025 คืออะไร หลายคนอาจจะถามว่าโอเค เข้าใจแล้วว่าสงครามมันใหญ่แต่มันเกี่ยวอะไรกันกับไต้หวันทุกวันนี้ล่ะ เกี่ยวโดยตรงเลยครับ และ มี3เหตุผลใหญ่ 1. เราเรียกได้ว่าความทรงจำร่วมของคนจีนได้ไหม คือคนทั้งประเทศเนี่ยอายุ เท่าไหร่ไม่สำคัญเกิดพ.ศ.ไหนไม่สำคัญแต่มี ความประทับใจร่วม ของชาติ ถูกสอนมาตลอด ว่าถ้าอ่อนแอชาติจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆเหมือนที่ญี่ปุ่น ทำกับจีนในทศวรรษที่ 1930 ฉะนั้น จีนยุคนี้จะไม่มีวันยอมให้ศัตรูภายนอกมาแบ่งแยกดินแดนอีก ไต้หวันจึงถูกมองว่าเป็นบททดสอบประวัติศาสตร์เลยครับ แล้วทุกครั้งจะมีการเอ่ยถึง ต่างชาติ ไม่ใช่แค่ญี่ปุ่น ตอนหลังก็จะมีประเทศยุโรปทั้งหลายแหล่ อังกฤษฝรั่งเศสเยอรมนีอเมริกาเนี่ยเข้ามาแบ่ง เซี่ยงไฮ้หลายเมืองเป็น ชิ้นๆแบ่งกันเป็นสมบัติส่วนตัวของแต่ละประเทศไปเลย นี่คือข้อที่หนึ่ง เหตุผล ว่า ทำไม ปัญหาไต้หวัน จึงยังเป็นประเด็นอยู่ทุกวันนี้ นั่นคือความจำร่วมของคนทั้งชาติจีน สองบทเรียนเรื่องของการ ค่อยๆถูกบั่นทอนอธิปไตย ยุคก่อนญี่ปุ่นเริ่มจากแมนจูเรีย ค่อยๆรุกลึกเข้าไปเรื่อยๆ ทำให้จีนมีความคิดมีความเชื่อหรือที่ว่า mindset ที่ว่า ถ้าปล่อยให้ไต้หวันเป็นอิสระมากขึ้นเรื่อยๆสักวันหนึ่ง มันจะไปไกลจนดึงไม่กลับนี่ กูไม่กลับ นี่คือบทเรียนในประวัติศาสตร์ซึ่งเราจะสะท้อนเห็น ท่าทีของผู้นำจีนวันนี้เป็นเช่นนี้ ข้อที่3ที่เหตุผลว่าไต้หวันยังเป็นประเด็นอยู่คือความสัมพันธ์สามเหลี่ยมครับ จีนญี่ปุ่นสหรัฐ สมัยสงคราม1937เนี่ยจีนรู้สึกโดดเดี่ยวมาก ถูกปล่อยทิ้ง แต่ว่าวันนี้สถานการณ์มันกลับด้านแล้วนะครับ สหรัฐและญี่ปุ่นเป็นพันธมิตรป้องกันไต้หวัน จีนมองว่านี่คือการ ปิดล้อมจีนเหมือนยุคสงครามอีกครั้งหนึ่ง เป็นการปิดล้อม และจีนรู้สึก มันกลับมาอีกครั้ง มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วหรือ วิธีการปิดล้อม ฉะนั้นความโกรธความเจ็บปวดและความระแวง จากปี 1937 มันยังคุกรุ่นอยู่ในทุกคำพูดของนักการเมืองจีนยุคปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นสีจิ้นผิง ที่เราได้ยิน ห้ามข้ามเส้นแดงจะใช้คำว่าเส้นแดงเลยนะครับ ห้ามข้ามเส้นแดงนี้ และใครก็ตามแต่ ที่ข้ามเส้นแดง จะถูกประชาชน 1,400 ล้านคนเป็นกำแพงเหล็ก ใครกล้ามาแทรกแซงก็เหมือนเอาหัว มาชนกับกำแพงเหล็กของประชาชนจีน 1,400 คนนี่คือคำแถลงทางการของจีนในกรณี ล่าสุดเกี่ยวกับญี่ปุ่นนี่แหละ ฉะนั้น ใน episode 2วันนี้เนี่ย เราจะย้อนกลับไปดูจากสะพานมาโกโปโล สู่การล่มสลายของนานกิง สู่การตื่นรู้ของประชาชนจีน และสู่รากลึกของความไม่ไว้ใจที่ส่งผลมาถึงไต้หวัน ทุกวันนี้ ตอนหน้า จะพาทุกคนไปในขั้นต่อไปของสงครามครับ คือยุทธศาสตร์ของจีน ความผิดพลาดของญี่ปุ่น และจุดที่ทำให้สงครามเริ่มจะพลิกขั้ว ใครอยากรู้ว่าทำไมญี่ปุ่นที่ดูเหมือนกำลังชนะ กลับพลิกกลายเป็นฝ่ายพลาด และนี่ มันต้องดูประวัติศาสตร์ที่ผมเล่า และจากประวัติศาสตร์นั้น ก็มาสู่ปัจจุบัน และมันก็จะสอบไปทางอนาคตเพราะว่า สิ่งที่เรากำลังกังวลอยู่ขณะนี้เนี่ย คือ มันจะกลายเป็นสงครามหรือเปล่า แน่นอนครับว่า ไม่มีใครตอบได้ แต่ความสัมพันธ์ระหว่าง ประธานาธิบดีทรัมป์ กับสีจิ้นผิงเนี่ยมันมีผลประโยชน์ของทั้งสองประเทศ ยักษ์ใหญ่ระดับโลก ที่ทรัมป์กับสีจิ้นผิงต้องปกปักรักษาเอาไว้ ประเด็นไต้หวันจีนก็จะเตือนอเมริกาตลอดว่าอย่าข้ามเส้น และยืนยันว่าถ้าคุณข้ามเส้นมาเราก็จะไม่ยอม แต่การที่ญี่ปุ่นข้ามเส้นนี่สิ จีนมองว่า เป็นหน้าที่ของสหรัฐนะที่จะต้องบอกกับ ฝ่ายญี่ปุ่นว่าอย่าไปยั่วยุจีน ตามข่าวบอกว่าทรัมป์โทรศัพท์หาสีจิ้นผิง หลังจากเกิดกรณีความขัดแย้งระหว่าง นายกจีนกับ นายก ญี่ปุ่นกับจีนนี่แหละ และตามข่าวฝั่งเวอร์ชันของวอชิงตันก็บอกว่าทรัมป์บอกกับ นายกญี่ปุ่นทากาอิชิว่าอย่ายั่วยุจีน เพราะว่าคุณต้องรู้สิว่าจีนเนี่ยเขา sensitive ขนาดไหนเรื่องไต้หวัน แต่ว่าจะถึงขั้นที่ อเมริกา จะเอาใจจีนมากกว่าญี่ปุ่นหรือไม่นั้นเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าอเมริกากับญี่ปุ่นมีข้อตกลง ว่าในกรณีที่ญี่ปุ่นถูกรุกราน ถูกคุกคาม อเมริกามีบทบาทหน้าที่ ในการมาช่วยด้วยนะ ช่วยทางด้านทหารด้วย ดังนั้นจีนก็รู้ ว่าจีนจะกดดัน สั่งสอนลงโทษญี่ปุ่นได้ในระดับหนึ่ง แต่จะถึงขั้น จัดการ ลุยกับญี่ปุ่นทางด้านสงครามนั้น คงไม่เกิด และญี่ปุ่นก็คงจะรู้ ว่าจะต้องถอยในจังหวะที่เหมาะสม แต่จะให้ญี่ปุ่นยอมสยบ ยอมขอโทษยอมโค้งคำนับอย่างที่เราเคยเห็น ก็ยากเหมือนกัน เพราะญี่ปุ่นเขาก็อ้างว่าผู้นำเขาเนี่ย ได้พูดในสิ่ง ที่ เป็นความกังวลของญี่ปุ่นจริงๆ ฉะนั้นถ้าเรามองก็คือว่า สงครามยืดเยื้อความโหดร้ายที่กินเวลามายาวนานในประวัติศาสตร์และการเปลี่ยนสนามรบ สู่ การทำให้เกิดความขัดแย้ง ที่ยืดเยื้อยาวนานก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะว่า มันจะเป็นช่วง หลังจากที่เล่าตอนนี้ตอน3เนี่ยผมจะเล่าว่ามันเข้าสู่สงครามยืดเยื้อยังไง ระหว่างสองประเทศ เพราะว่าเป็นช่วงที่จีนต้องต่อสู้นานที่สุด ช่วงที่กองทัพญี่ปุ่นพบว่าตัวเองก็ติดลม ในประเทศที่ใหญ่ อย่างจีนเหมือนกับทั้งทวีป และช่วงที่คนธรรมดา กลายเป็นผู้กำหนดชะตากรรมสงคราม นี่ครับ คำถามอาจจะ ช่วงหน้าผมจะอธิบายทำไมญี่ปุ่นจึงยึดเมืองได้แต่ชนะสงครามไม่ได้ล่ะ เพราะว่าญี่ปุ่นหลังจากยึดปักกิ่งเซี่ยงไฮ้และนานกิ่งหลายคนคิดว่าสงครามคงจะจบแล้วมั้ง แต่จริงๆแล้วมันเพิ่งเริ่มเท่านั้นครับ ญี่ปุ่นคิดว่าสามารถยึดจีนได้แบบ ลุย บริสเครก คือบุกเร็วชนะเร็ว แบบที่ฮิตเลอร์ของเยอรมนี บุก หลายๆประเทศใน สงครามโลกครั้งที่สองตอนนั้นใช้คำนี้เลยครับ Blitzkrieg คือบุกเร็วรวดชนะเร็วให้ศัตรูตั้งตัวไม่ทัน แต่สำหรับญี่ปุ่นกับจีนเนี่ย ปี 1938 ถึง 1940 พบความจริงอย่างหนึ่งว่าการยึดจีน ไม่เหมือนยึดประเทศอื่นใด แล้วสังเกตไหมครับว่าเป็นช่วงเวลาใกล้กันกับฮิตเลอร์เตรียมจะบุกเข้าไปที่เช็กโกสโลวาเกียซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นและโปแลนด์เนี่ยซึ่งทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่สองปีนี้เลย 19838 คือ 1939 เนี่ย เริ่มต้น สงครามโลกครั้งที่สองในยุโรป และใน เอเชียนั้นญี่ปุ่นบุกเข้าไป แต่ว่ายึด เมืองจีนไม่ได้ มันใหญ่กว้างใหญ่ไพศาลมาก จากปักกิ่งไปฉงชิ่งเนี่ย 2,000 กิโลนะ ปักกิ่งไปฉงชิ่งเนี่ย 2,000 กิโล คุณจะขนกำลังทหารไปยังไง ไปแต่ละเมืองนี่เป็นเดือนนะ แล้วประชากรก็มหาศาล ตอนนั้นจีนมีประชากร เกือบ500 ล้านคนแล้ว ไม่มีทางที่ญี่ปุ่นจะควบคุมได้หมด และประชาชนฮึดสู้ไม่ยอมแพ้ คนจีนที่ไม่ได้เป็นทหารก็ลุกขึ้นมาต่อต้านแบบกึ่งกองโจร ยิงแล้วหนีเผาคลังเสบียง ตัดรางรถไฟเป็นต้น และอีกเหตุผลหนึ่งคือเศรษฐกิจญี่ปุ่นเองก็เริ่มไม่ไหวเหมือนกันตอนนั้นเพราะทำสงครามยืดเยื้อ การรบยืดเยื้อทำให้ญี่ปุ่นเริ่มหมดทรัพยากร พึ่งน้ำมันจากต่างประเทศมากขึ้น ซึ่งเราก็จะเห็นว่ากลายเป็นชนวนที่ พาไปสู่สงครามแปซิฟิกกับอเมริกานี่เอง นี่ครับเกริ่นเอาไว้อย่างนี้เพื่อว่าตอนต่อไป พรุ่งนี้เราจะได้ไป ตอบคำถามว่าทำไมญี่ปุ่นยึดเมืองได้แต่ ไม่สามารถชนะสงครามได้ ขอบคุณที่ติดตามวันนี้เป็นตอน2ของ สงคราม จีนและญี่ปุ่นในอดีต เป็นการอ่าน ย่อสรุปประเด็น จากหนังสือ ที่ผมคิดว่าเป็นหนังสือเกี่ยวกับ สงครามญี่ปุ่นกับจีนที่ค่อนข้างจะ สมบูรณ์ที่สุดเล่มหนึ่ง และเป็นที่มาของ การที่เราจะได้เล่าเรื่อง ย้อนกลับไปดู และทำให้เกิด ความรู้ความเข้าใจ ไม่ได้บอกว่าเราควรจะเข้าข้างใคร ช่วยใครไม่ช่วยใคร แต่เราควรจะเข้าใจประวัติศาสตร์ เพื่อเราจะได้ติดตามข่าวสารแล้วก็รู้ว่าอ๋อ มันเป็นเช่นนี้เอง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ พรุ่งนี้ตอน 3มาฟังกันใหม่เพราะหนังสือเล่มนี้ China's War with Japan 1937-1945 ของ Rana Mitter เป็นหนังสือที่ผมอ่าน หลายรอบและ เอารายละเอียด มาเล่าให้ฟัง แบบเล่า เป็นขั้นเป็นตอนเข้าใจง่ายๆทุกเช้าครับ 6:30 น.สุทธิชัยอ่านหนังสือดีๆให้ฟังครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สุทธิชัยอ่านหนังสือดีๆให้ฟัง โดยเฉพาะในช่วงนี้จะเป็นซีรีส์เกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์สงครามระหว่างจีนกับญี่ปุ่น ช่วง 1937 ถึง 1945 หวังว่าจะเป็นประโยชน์ หวังว่าเราจะได้รู้ ว่าประวัติศาสตร์กำหนดปัจจุบันอย่างไรบ้าง ทุกวัน 6:30 นครับผมอ่านหนังสือดีๆให้ฟังหรือว่าเล่าเรื่องจากหนังสือที่ผมอ่าน เพื่อว่าทุกท่านจะได้ทั้งความรู้แรงบันดาลใจและเป็นข้อมูลที่ท่านจะแชร์กับทุกท่านที่ท่านรักและนับถือ ขอบคุณทุกท่าน